สุภฤกษ์เบิกฟ้า สิงหามาศ กราบเบื้องบาทเฉลิมขวัญชนพรรษา กองมาลัยหลากสีที่ชั้นฟ้า เป็นบทอาเสียรวาทราชดุดี ด้วยเดชะบารมีมณีรัตน์ ดลพิพัฒน์พระแม่ฟ้าให้สุขศรี ทีคายุกาโหตุมหาราชินี น้อมฤดีขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพุทธเจ้า สภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์จังหวัดพิษณุโลก